พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระแก้วใหญ่ ยุคต้นพระกันยาวสองข้าง หลายๆท่านสงสัยว่าทำไม พระยุคต้นนี้ถึง ดูดแม่เหล็กติดนะคะวันนี้ก็จะมา คลายข้อสงสัยนะคะ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระแก้วใหญ่ยุคต้นนี้เป็นพิมพ์ท่านหลวงสิทธิโยธารักษ์ เป็นผู้แกะบล็อกแม่พิมพ์ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ดูดแม่เหล็กติดคือผงแร่เหล็กน้ำพี ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้รับผงแร่เหล็กน้ำพีนี้มาจากหัวหน้าช่างที่ทำเครื่องมือดาบอาวุธที่มีการถลุงแร่ แถวจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งในยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตจะเรียกแถวนั้นว่า เมืองพิชัย เป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางเหนือของไทย และมาเปลี่ยนชื่อเป็นอุตรดิตถ์ในยุครัชกาลที่ 5 ประมาณปีพุทธศักราช 2434 ซึ่งแปลว่าท่าเหนือ แร่ชนิดนี้ มีมาแต่ก่อนยุคสุโขทัย เคยมีการนำมาตีเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าพระแสงดาบหลวงถวายกษัตริย์ในยุคนั้น หรือเรียกว่าในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น แร่ชนิดนี้นิยมใช้กันมากทางลุ่มแม่น้ำยม ของชาวชุมชนโบราณเพื่อนำมาตีเป็นศาสตราวุธต่างๆลักษณะเนื้อองค์พระของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระแก้วใหญ่ มีความเก่าที่พบในพระสมเด็จยุคต้น มีจุดดำแทรกที่องค์พระ มีผงใบลานเก่าศักดิ์สิทธิ์ผงว่านวิเศษ ผิวแห้งแบบธรรมชาติส่วนบนเส้นซุ้มโค้งมีความเก่าแห้งจัด ผิวบางจุดมีรอยร่อนกร่อน เป็นลักษณะพระที่บรรจุในหีบโบราณผ่านกาลเวลามานับร้อยปี ผสมผงวิเศษทั้งห้า ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราชผงตรีนิสิงเห และผงพุทธคุณ รวมเข้ากับว่านและดินศักดิ์สิทธิ์รวมถึง ผงแร่เหล็กน้ำพี และผงตะไบ ผิวพรรณมีลักษณะยุบย่น เป็นธรรมชาติ บางจุดแตกลายเล็กน้อย บางคนจะเรียกว่ารอยปูนแห้ง หรือรอยแห้งช้ำ มีคราบปูนละเอียด เกาะเป็นธรรมชาติ ขอบพระมีรอยสึกเล็กน้อย ลักษณะเด่นของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระแก้วใหญ่ พระพักตร์กลม อกค่อนข้างโต พระอุระและไหล่ดูแน่นกว้างมีพลังเข้มขลัง พระเกศทะลุซุ้มมีพระกันทั้งสองข้างยาวถึงไหล่แบบชัดเจน ฐานสามชั้น โค้ง เว้า เหมือนบัวขี้บัวหงาย บางท่านก็จะเรียกว่าสวยดังบัวคว่ำบัวหงาย อย่างสมมาตร ซุ้มครอบแก้ว โค้งได้สัดส่วนไม่สูงไม่แคบเกินไป มีความสมบูรณ์ในพุทธศีล ดูคลาสสิกมากๆเลยค่ะ มีพลังเข้มขลังด้วยพุทธานุภาพของแร่เหล็กน้ำพี ลักษณะเนื้อและผิวองค์พระ บ่งบอกถึงอายุการสร้างมายาวนานกว่า 150 ปีขึ้นไป อย่างสมเหตุสมผล พุทธคุณครอบจักรวาล ตามลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังในทุกยุค แต่เด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ขจัดปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำ ศัตรูหมู่มาร เพิ่มสติปัญญาและบารมี คุมคนบริวารฐานทัพกองกำลังได้เด็ดขาด เมตตามหานิยม ด้วยพิมพ์พระแก้วใหญ่ เป็นพิมพ์ที่มีลักษณะสง่างาม ดังกษัตริย์นั่งบัลลังก์สั่งการ จึงเหมาะกับผู้นำ ผู้ที่มียศตำแหน่ง ในการปกครองบ้านเมือง เป็นผู้นำทัพ ภูมิธรรม ผู้บริหารที่มีคุณธรรม ผู้ประกอบการ พ่อค้า นักเจรจา ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นนิจ จะทำให้เห็นผล เห็นความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อนำมาขึ้นคอ บูชา เป็นมหามงคลให้กับตัวเอง และครอบครัวค่ะ แสดงให้เห็นถึง แม่เหล็กกำลังขยายสูงนะคะนำมาดูดก็ติด ทุกองค์เลยค่ะเพราะ แร่ผงเหล็กน้ำพีทำให้มีการติดแม่เหล็กดูดติดทุกองค์ค่ะ ช่วงท้ายแล้วก็ขอบคุณท่านสมาชิกนะคะที่ชมกันมาจนถึงท้ายคลิปฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีในทุกช่องทางด้วยนะคะขอบคุณค่ะ